ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ที่ 18 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง เมฆฝ่ายวิญญาณของพระองค์ ยิ่งกว่านั้น พระองค์ทรงนำพวกเขาในกลางวันด้วยเสาเมฆ และในกลางคืนด้วยเสาเพลิง เพื่อให้แสงแก่เขาในทางที่เขาควรจะไป เนหะมีย์บทที่ 9 ข้อที่ 12 ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นทำให้นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกหลานของอิสราเอล ขณะที่พวกเขาเดินทางออกจากอียิปต์ พระคัมภีร์บอกเราในอพยพบทที่ 13 ข้อที่ 21 ถึง 22 ว่าพวกเขาแบกบรรยากาศของพวกเขาเองผ่านถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา 40 ปี เนหะมีย์ยังกล่าวถึงบรรยากาศแห่งความสุขที่ลูกหลานชาวอิสราเอลอาศัยอยู่ เนหะมีย์บทที่ 9 ข้อที่ 20 ถึง 21 ฉบับ AMPC กล่าวว่า 40 ปีที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูพวกเขาในถิ่นทุรกันดาร พวกเขาไม่ขาดอะไรเลย เสื้อผ้าของพวกเขาก็ไม่ขาดวิ่น และเท้าของพวกเขาก็ไม่บวม องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลง ความรักเมตตาของพระบิดาไม่ได้สิ้นสุดกับลูกหลานของอิสราเอล แต่ดียิ่งขึ้นกับเราในวันนี้ เมื่อคุณบังเกิดใหม่ คุณบังเกิดเข้าสู่พระสิริของพระเจ้า นั่นคือบังเกิดเข้าสู่เมฆฝ่ายพระวิญญาณของพระเจ้า นั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณดำเนินชีวิตอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ ในบรรยากาศแห่งความชื่นชมยินดี ความสุข และพระสิริของพระเจ้า ที่ซึ่งคุณได้รับการสนับสนุนและเลี้ยงดูจากพระองค์ โดยไม่ขึ้นกับสถานการณ์ใดๆ คุณพักผ่อนเต็มที่ ผู้ที่อยู่นอกบรรยากาศแห่งความสุข คือผู้ที่เผชิญหน้ากับความผิดหวัง ความโกรธ ความคับข้องใจ และความไม่สบายใจมักจะปั่นป่วนภายใน เพราะว่าดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องเลย แต่ในพระคริสต์ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมเหนือธรรมชาติที่คุณบังเกิดมา ความชื่นชมยินดี และความพึงพอใจของคุณล้นทะลัก การทรงสถิตของพระองค์ในคุณ และเกี่ยวกับคุณ ทำให้คุณเป็นโอเอซิสแห่งความรักในโลกที่วุ่นวาย พึงระลึกไว้เสมอว่า อาจมีความวุ่นวายหรือโกลาหลในทุกหนทุกแห่ง แต่ในพระองค์ คุณอยู่ในสันติสุข และในความปลอดภัย ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก การทรงสถิตของพระองค์ในคุณ และเกี่ยวกับข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์เป็นโอเอซิสแห่งความรัก และพระคุณในโลกที่วุ่นวาย ฉันบังเกิดจากเบื้องบน ฉันดำเนินชีวิตของสวรรค์บนแผ่นดินโลก ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยความรักของพระเจ้า และได้รับการโอบล้อมด้วยความกรุณา พระสิริ และความชอบธรรมของพระองค์ ฮาเลลูยา
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์